ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เราไม่รู้จัก ดาวเคราะห์สีน้ำเงินของเราเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในห้วงอวกาศอันมืดมิด คำถามที่มนุษย์ถามมานานหลายศตวรรษคือ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้หรือไม่ คำตอบอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ตั้งแต่ยุคโบราณ มนุษย์ได้สร้างตำนานและเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากฟากฟ้า บางคนเชื่อว่าพวกเขาคือเทพเจ้า บางคนเชื่อว่าพวกเขาคือปีศาจ แต่ในยุคปัจจุบัน ความเชื่อเหล่านั้นได้เปลี่ยนไป และมีสิ่งที่น่าสงสัยมากมายถูกบันทึกไว้ ในปีคศ 1947 เหตุการณ์ที่รอสเวลล์ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดถึงการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวอย่างจริงจัง รายงานข่าวระบุถึงวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ที่ตกลงในทะเลทรายของนิวเม็กซิโก สิ่งที่ถูกกู้ขึ้นมาจากทะเลทราย ได้จุดประกายความสงสัย ชิ้นส่วนที่ไม่สามารถระบุได้ และข่าวลือเกี่ยวกับร่างสิ่งมีชีวิตนอกโลกทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมาย พยานผู้เห็นเหตุการณ์ และอดีตเจ้าหน้าที่ทหารอากาศชาวอเมริกัน หลายคนได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่พวกเขาได้ประสบพบเจอ ซึ่งขัดแย้งกับคำแถลงการณ์ของรัฐบาล หลายสิบปีต่อมา ปรากฏการณ์ Phoenix Lights ได้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนนับร้อย แสงไฟรูปทรงตัววีขนาดใหญ่ เคลื่อนที่อย่างเงียบๆเหนือท้องฟ้า โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ในยุคปัจจุบัน นักบินของกองทัพเรือสหรัฐ ได้บันทึกภาพและวิดีโอของวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ UAPs ที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอากาศยานใด ๆ ที่เรารู้จัก วิดีโอเหล่านี้แสดงถึงวัตถุที่มีความเร็วที่เหลือเชื่อ การเคลื่อนที่ที่คาดเดาไม่ได้ และไม่มีระบบขับเคลื่อนที่ชัดเจน ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับหลักการทางฟิสิกส์